เป็นอะไร หลายคนก็บอกว่า เป็นอะไรนะ เป็นตะ เป็นประหลอด เป็นเบี้ยคนนี้เขาเหมือนแผ่นไอเนี่ย แผ่นสังกะสี สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาไลฟ์นะครับ เกี่ยวกับทำคลิปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยแก้นะครับ ปกติเบี้ยแก้ตัวนี้เขาเรียกว่าเบี้ยสนามนะครับ อันนี้นะครับก็คือสร้างขึ้นมานะครับ ตัวละไม่กี่บาทนะครับ หรือบางท่านก็เอาไปให้เกจิปลุกเสกนะครับ เนี่ยก็จะมีขายแล้วก็นะครับ อันนี้ผมก็จะลองมาเนี้ยเลยเลยเช่ามาดูนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะผ่าเบี้ยตัวนี้นะครับ นี่เขย่า นี่เขย่านะครับ มีเสียงประหลอดนะครับ อันนี้มีเสียงประหลอดดังเหมือนทรายวิ่งนะฮะเห็นไหมครับเขย่าแล้วจะมีเสียงนะครับเนี่ยนะฮะมีเสียงอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับภาษาก็เป็นการถักนะครับปกตินะครับที่เราใช้กันอยู่นะครับบางเกจิ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ เขาก็จะเป็นตะกรุดทองทองเนี่ยนะครับฝังด้วยตะกรุดทองนะครับ บางคนก็บอกว่า อันนี้ก็คือจะจานเกจิก็จะจานนะยุคก่อนนะก็จะจานแล้วก็ ปิดลงมานะครับ เป็นเป็นจานแล้วก็เป็นตะกรุดทองนะฮะฝังไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองผ่าดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าในข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับเบี้ยรุ่นนี้นะฮะเราจะมาเปิดกันเลยนะครับ เราจะได้เห็นกันนะครับนะครับ แต่อันนี้เป็นเบี้ยที่ยังไม่ได้ปลุกเสกนะ ก็คือเป็นเบี้ยที่ทั่วไปเรียกสนามเบี้ยสนามสนามพระนะครับเรียกเบี้ยสนามนะครับ ท่าพระจันทร์มีเยอะนะครับ แบบนี้นะครับจะมีนะครับแข็งอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยดูนะครับว่าตะกรุดที่เขาจานนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตรงนี้มาแล้วครับ จานด้วยตะกรุดทองนะครับวันนี้ เอ้ยมาแล้วนะเราจะมาเปิดดูตะกรุดดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรนะครับในนี้จานว่าอะไรบ้างดูพร้อมๆกันเลยครับตัวอะไรไหมคำตอบคือไม่มีอะไรเลยนะครับในนี้นี่นะ ไม่มีครับไม่มีจานอะไรเลยนะครับก็แตะไว้เฉยๆครับดูนะอ่ะเราผ่าเลยนะครับอันนี้ นี่ กรีดดูเลย ดูดูมีอะไรกันบ้างนะครับนี่เป็นเบี้ยนะ ก็เบี้ยทั่วไปนี่แหละครับ ปกติการทำตะกรุดเนี่ยเขาจะใช้ เขาจะถักแบบนี้นะผมไม่รู้ไปจ้างใครถักนะเราจะเปิดจากตรงกลางนะครับ เราจะตัดออกอย่างนี้เลย นี่ผมลงทุนเลยนะเนี่ย ให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าไปโดนใจใครเข้าก็อย่าว่ากันนะ เพราะเราเราก็อยากจะรู้ไง เราจะพามาให้ เอฟ ซี ดูกันทุกคนเลยครับนี่เริ่มแกะแล้วนะครับ อันนี้แกะออกมานะครับมันก็จะเป็นผ้า นี่นะ เป็นเหมือนเป็นผ้าตะ ผ้ามุ้ง ผ้ามุ้งหุ้ม เนี่ยครับ เป็นผ้ามุ้งหุ้มนะครับ เออนี่นะ ผมจัดตรงนี้ก่อน นี่ ถ่ายคนเดียวครับทำคนเดียว มันก็เลยจะขุกตะขากันบ้างส่วนใหญ่คลิปผมอะที่คุณดูนะสองร้อยกว่าคลิปอะ ผมทำคนเดียวหมดเลย ผมถ่ายคนเดียว นะครับนี่ไงเป็นบี้บี้สวยนะ นี่ดูดิ อ่านี่ออกมาแล้วนี่เห็นไหม เฮ้ยทำสวยนะผมว่านะ เขาทำใช้ได้เลยอะ ดูดิ เห็นไหม เออ ผมให้นะฝีมือเขาสวย นี่นะ อันนี้เอาไปก่อน แยกออกไป เดี๋ยวผมจะแกะตอนนี้ดู ตอนนี้เป็นตะกั่ว ผมใช้คัตเตอร์ดีกว่า นี่นะ จะดูว่าไอ้ที่ดังแคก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 อยู่ข้างในอ่ะ มันเป็นอะไร หลายคนก็บอกว่า เป็นอะไรนะ เป็นตะเป็นปลอดเป็นเบี้ยเขานี่เขาหุ้มเป็นเหมือนแผ่นไอ้เนี่ยแผ่นสังกะสีอ่ะ อุดบ้านอ่ะนี่นะนี่มีกาวด้วยเห็นไหม นี่ ปกติเบี้ยเนี่ยนะ เขาจะให้ดูนะจะมีฟันสามสิบสองซี่ เนี่ย แทนอวัยวะคนนี่ไม่รู้มันอ๋อ เขาใส่ทราย นี่ นี่นี่นี่ เป็นเหมือนเม็ดทรายอ่ะ เห็นปะ นี่ นี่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 ที่เห็นเนี่ย เนี่ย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  เนี่ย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 ที่เห็นสีแดงแคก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 เนี่ยเป็นทรายนะครับ เนี่ยอยู่ในนี้ในเบี้ย นี่นะ ทรายหมดทรายครับ ไม่ได้มีประหลอดเลย แล้วเขาก็อุดอยู่แค่นี้ ดูได้มีอะไรไหม โอ้ทรายเพียบเลยโอ้โหมาเพียบเลยทราย นี่ผมจะเคาะให้ดูเลย หมดแล้ว นะครับเขาจะใส่ทรายลงมาข้างในนะที่เขย่าแล้วเหมือนมีเสียงแซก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  ข้างในก็เป็นทราย อยู่ในเบี้ย นี่ครับสรุปก็คือ มีนี่มีผ้ามุ้งผ้ามุ้งหน่อยหนึ่งนะครับ มีแผ่นทองอะไรไม่รู้นั่นเนี่ยทองเหลือง แล้วก็มีแผ่นอุด นะครับเหมือนกับเป็นที่อุดไอเนี่ย อุด ทั่วไปอ่ะอุดสังกะสีอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อุดอลูมิเนียม แล้วก็จะมีทรายเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่วิ่งอยู่ข้างในดังแสกแสกแสกเขาใส่ทรายลงไป นะครับแต่เบี้ยสวยนะผมยังชอบเลยนะครับตัวเบี้ยแก้จริงๆก็ ไม่ได้มีอะไรแล้วสรุปก็คือไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นหมดแล้วไม่มีเสียงแล้ว นะครับ ก็มีเท่านั้นนะครับอยากรู้ไหม ว่าในเบี้ยมีอะไรอีก มาผ่าดูกันไหมผมอยากจะรู้เหมือนจะผ่าหน้าตัดดูนะผมจะผ่าหน้าตัด ดูให้ดูกันนะครับว่าในเบี้ยมีอะไรอยากจะรู้ไหมอ่าอยากรู้มาดูกันแต่ นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเราจะหัก แข็งเอาไม้ แข็งกระเบื้องเซรามิกเลยอะ นี่ อุ้ยร้อน นี่นะครับ ภายในตัวเบี้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่อ๋อมันจะเป็นขดๆอยู่ข้างใน อ๋อนี่นะไอ้ที่ได้ยินเสียงคือบางครั้งมันวิ่งพวก วิ่งอยู่ข้างในอยู่ในข้างใน เนี่ยจริงๆมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ผ่ามาปั๊บมันก็จะเป็นขดอยู่ข้างในอย่างนี้ในเบี้ย นะครับจริงๆมันก็อยู่อย่างนี้ นี่ แล้วก็ผ่าออกมาปั๊บก็จะเป็นอย่างนี้ภายในเบี้ย นะครับ นี่ดูกันนะครับกระจ่างแล้วนะครับตอนนี้เวลาเราเดินดูเบี้ยตามท้องสนามนะครับ เราก็จะเห็นแล้วแหละว่าเป็นยังไงหลักการโครงสร้างก็เป็นเหมือนเลขหนึ่งเลย นะครับอันนี้เราผ่าดูเบี้ยดู อ่ะยังไงก็จบแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการผ่าเบี้ยนะครับ เบี้ยแก้นะครับที่เราเห็นกันอยู่นะฮะตามท้องสนามนะครับลักษณะแบบนี้นะ จะมีการชุบด้วยทองอะไรเงี้ยนะครับภายในผมผ่ามาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมี ทรายเนี่ยวิ่งอยู่ข้างในเนี่ยครับทรายเนี่ยอยู่ในนี้ เขย่ามันก็จะมีเสียงดังเพราะทรายมันวิ่งกันอยู่ในนี้ นะครับมันมันจะอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็ มีแผ่นทองปิดอยู่ตอนแรกที่เราดูกันนะครับเนี่ยก็ลักษณะอย่างนี้นี่คือผ่ามาแล้ว ถ้างั้นกลับฝากติดตามกด subscribe subscribe กันด้วยนะครับกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้มีแรงใจไปทำคลิปต่อไปที่แบบมั่วๆนะครับก็ทำไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรเนี่ยแปะแป๊บนี่ สวัสดีครับขอบคุณครับ